สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ระหว่างนี้นะครับ ความโบ๊ะบะของหมอลำและลิเก ก็ถูกหลายๆช่องเลยนะครับ ที่เขาจับโป๊ะของการโกหกหลอกลวง เอฟ ซี ตนเองนะครับ แบบไม่เนียนเลยนะครับ ซุมปึกบอกว่าแอบเซอร์ไพรส์ไปทำวีซ่าเข้ายุโรปเพื่อไปเซอร์ไพรส์หมอลำนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน แต่ที่จริงแล้วนะครับ มันมีการวางแผนไว้ล่วงหน้านานแล้วนะครับ เขารู้กันหมดทั้งองค์กร แต่ไปหลอก เอฟ ซี รุ่นน้ำหมากนะครับ บอกว่าไปเซอร์ไพรส์หมอลำ มันก็เลยดูตลก <laughs> นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยล่าสุดเพจอีกี้ของแท้นะครับ รู้สึกคิดหนัก ได้โพสต์ข้อความว่า หนึ่ง ปีกว่าๆ มันก็เห็นชัดนะครับ ทั้งงานจ้างยอดวิวเพลง คนดูไลฟ์สด ยอดขายบัตรกลุ่มปิด กระแสสังคม ธุรกิจอื่นๆ ว่าใครพัง ใครปัง ผยบบิ๊ก เขาเป็นคนมีแสงอยู่ในตัว ไม่จำเป็นต้องใช้ลูกๆ มาหาแสง หรือทำคอนเทนต์หรอกจ้ะ ต่างจากอีกฝั่งหนึ่ง ที่ตั้งแต่ได้แมงไร้แสงมา ก็จับลูกๆมายุ่งตลอด แม้กระทั่งนั่งขายของนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เรียกได้ว่าตั้งแต่วินาทีที่ผยบได้ก้าวเท้าออกมาจากอดีตภรรยาออกจากองค์กรนั้นนะครับ โดยออกมาตัวเปล่าๆ มาสร้างแบรนด์ของตนเองนะครับ ทำวงโตเกียวมิวสิกค่ายเพลงและหลายๆอย่างนะครับ จนเจริญเติบโตจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ด้วยฝีมือล้วนๆ ฝีมือและสมองของตนเองนะครับ ซี อี โอ จอมคอนเทนต์นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เรียกได้ว่าผยบเขาเก่งเขาฉลาดในด้านนี้นะครับ ด้านออนไลน์นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน หันกลับไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ไม่มีผยบเป็น ซี อี โอ ก็ทำให้วงหมอลำนั้น drop ลง drop ลงนะครับ เห็นกันชัดเจนจนถึงปัจจุบันนี้แทบไม่มีคนดูเลยนะครับ เพราะว่าสมอง ซี อี โอ เขาออกมาแล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นที่ยังปังปังอยู่ นั้นมันก็เพราะฝีมือของผยบล้วนๆนะครับ ที่พาทำออนไลน์กลุ่มปิดต่างๆ และคอนเทนต์ต่างๆ ก็ถูกคิดขึ้นมาจากสมองของผยบผู้นี้นะครับ ผยบเป็นคนคิดทั้งสิ้นนะครับ ทำให้ยอดวิวกลุ่มปิดบัตรออนไลน์นะครับ ต่างๆนี่ได้รับการ support เสมอ ทำให้มีรายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไร้เงาผยบแล้วนะครับ ทำให้งานต่างๆทางออนไลน์ของวงหมอลำเนี่ยนะครับ วูบลงอย่างรวดเร็วเลยนะครับ แทบไม่มีคนดู กลุ่มปิดก็ขายได้แค่พันกว่าเองนะครับจากเคยขายได้เป็นหลักหมื่นหลักแสนนะครับตอนที่มีพยบปัจจุบันนี้นะครับขายได้แค่พันกว่านะครับ ยิ่งมีกระแสลบๆทางสังคมนะครับยิ่งผิดศีลข้อสามด้วยแล้วย่ำแย่หนักนะครับแต่ว่าเธอจะฝืนได้อีกนานแค่ไหนนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน ถ้าหากเธอยังไม่ตื่นนะครับแล้วรีบทำการแก้ไขเสียใหม่นะครับคงไม่ช้าไม่นาน คงจบไปโดยปริยายนะครับอย่าลืมนะครับว่าหมอลำวงใหม่ๆคณะใหม่ๆหนุ่มๆสาวๆเกิดขึ้นมายังกระดกเข็ดนะครับหลายๆวงเลยที่กำลังรุ่งกำลังปังในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งมันมีการแข่งขันสูงนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน วงหมอลำเยอะ นะครับหากเธอยังมั่นหน้าต่อไปก็แล้วแต่เธอนะครับเพราะทุกวันนี้มันก็ชัดเจนยิ่งกว่าชัดเจนแล้วนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านเราไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันนะครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยคอมเมนต์แรกบอกว่าภาพบิ๊กเลี้ยงลูกมันเห็นจนชินตาตั้งแต่เด็กๆเกิดแล้วถึงจะเป็นคอนเทนต์แต่มันดูอบอุ่นแสดงออกมาจากใจผิดกับอีกคนแค่ภาษากายที่ทำต่อลูกยังดูปลอมๆเน้นแอ๊บแบ๊วใส่กล้องไปงั้นๆไม่อินนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าค่อยก็คิดคือเจ้าเอียงหน้าเอียงข้างใส่แต่กล้องบอกเป็นธรรมชาติเลยนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงที่สุดค่ะนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอย่ารู้ทันนางจะแถไปทางไหนอีกละทีนี้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจนเด็กๆไม่มีเวลาเป็นส่วนตัวกลางวันแขกไปไทยมาวุ่นวายทั้งวันกลางคืนง่วงก็ไม่ได้นอนอีแม่จับมาทำคอนเทนต์ขายของกับผัวใหม่นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพาออกงาน เอฟ ซี รุ่นน้ำหมากกระจายจ้องแต่ถ่ายคลิปสงสารเด็กๆมากนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแบบนี้น่าจะฟ้องได้สงสารเด็กควรมีเวลานอนพักผ่อนอย่างน้อยสิบชั่วโมงนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าเด็กสองคนไม่ใช่ลูกผยบ มีหรือใครจะมาดูไลฟ์สด สองหมื่น กว่านะถ้าฝั่งนู้นไม่มีลูกของพยบ ไปร่วมจะมีคนเข้าดูสักกี่คนถามหน่อยเขาดูเพราะผยบ เขาอยู่กับลูกๆแล้วมันดูน่ารักผยบเขามีแสงอยู่แล้วสังเกตมะเวลาผยบเอาใครมาร่วมไลฟ์แสงสว่างจ้าเกือบทุกคนอินฟลูเอนเซอร์ตัวเต็งแห่งเมืองไทยใครๆก็อยากร่วมงานด้วยนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกับโพสต์นี้ของอิกกี้ของแท้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเด็กสองคนถ้าไม่ใช่ลูกผยบก็ไม่มีใครสนใจหรอก พ่อเขาสร้างตัวตนลูกเขามาแต่น้อยคนที่ได้ประโยชน์จากลูกเขาควรแต่งขันห้า มาไหว้บิ๊กนะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงค่ะถึงอยู่กับอีกฝั่งหนึ่งเราก็ไม่เคยดูจะดูเฉพาะมาหาพ่อเท่านั้นนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพลาดมากปล่อยเพชรเม็ดงามล้ำค่าหลุดมือนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงค่ะพี่เป็นคนที่ฝากชีวิตไว้ได้เลยนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนนี้คงเสียดายมากๆที่เขาไม่หวนคืนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าบุญไม่ถึงบิ๊กของไม่ดีเขาไม่ให้อยู่นานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามองทุกวันถึงเวลาเขาก็ผลักออกไปนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าให้เวลาหมอลำที่เคยดังอีกหนึ่งปีดับแน่นอนนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสมัยนี้ดาวรุ่งดวงใหม่ๆเยอะแยะค่ะ นางบอกคิดบอว่าสีเท่าไปทางหน้า ขนาดลำไยยังบ่รอดนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนที่มีความสามารถคิดลงมือทำด้วยตัวเองพิสูจน์ให้เห็นว่าไม่ได้เกาะใครดังอายุน้อยมากความคิดนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเน้นโชว์ความสุขปลอมๆเน้นขายกลุ่มปิดให้ เอฟ ซี ที่ยังหลับหูหลับตาอวยในเรื่องที่ผิดๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนี่ก็เป็นเหล่าบรรดาชาวเน็ตนะครับที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจอีกี้ของแท้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน